สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นานาสาระ Podcast ครับ ผมเจฟครับ
และดาด้าค่ะ วันนี้เราจะเอ่อชวนมาคุยกันในหัวข้อที่อาจจะฟังดูแปลกๆนะคะ ขัดกับความรู้สึกทั่วไปนิดหนึ่ง คือเรื่องเมื่อชีวิตหันหาทางตาย การทำลายตัวเองของสัตว์ค่ะ
ครับ ฟังดูขัดแย้งจริง ๆ นะครับ เพราะว่าเอ่อปกติเนี่ยสิ่งมีชีวิตก็น่าจะต้องพยายามเอาตัวรอด ดิ้นรนเพื่ออยู่ต่อใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่าในโลกของสัตว์เอง ก็มีพฤติกรรมที่มันเอ่อทำร้ายตัวเอง หรือบางทีก็ถึงขั้นทำให้ตัวเองตายไปเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งในการคุยกันวันนี้เนี่ยเราจะมาลองดูกันนะคะว่า ปรากฏการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง มีอะไรอยู่เบื้องหลังบ้าง ตั้งแต่เอ่องูที่มันกินหางตัวเองเนี่ยค่ะ ไปจนถึงมดที่ระเบิดตัวเอง หรือว่าฝูงสัตว์ที่เดินวนๆจนตาย
ครับ น่าสนใจมากครับว่ามันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติได้บ้าง งั้นเราเริ่มกันที่ภาพที่หลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับ สัญลักษณ์โบราณนะครับ อูโรโบโรส รูปงูกินหางตัวเอง ดูมันมีความหมายลึกซึ้งเป็นวัฏจักรอะไรแบบนั้น แต่ในทางชีววิทยาจริงๆล่ะครับ มันคืออะไรกันแน่
อ๋อ ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลยค่ะ ในทางชีววิทยามันเป็นสัญญาณของปัญหาซะมากกว่า พฤติกรรมงูกินหางตัวเองเนี่ย ส่วนใหญ่มันเกิดจากความเครียดค่ะ ความเครียดมากๆเลย แล้วก็เกิดจากการรับรู้ที่ผิดพลาดไปโดยเฉพาะเอ่อในงูเลี้ยงนะคะ ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สภาพแวดล้อมไม่ดีอย่างเช่นอะไรครับ
ก็เช่น อุณหภูมิในตู้มันสูงไปร้อนเกินไป หรือว่าไม่มีที่ให้เขาหลบซ่อนเลยทำให้งูรู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลาค่ะ
โห ความเครียดนี่มันส่งผลขนาดนั้นเลยเหรอครับทำให้งูสับสนได้ขนาดนั้น
ใช่ค่ะ คือความเครียดเรื้อรังเนี่ยมันส่งผลกับระบบประสาทอัตโนมัติโดยตรงเลยนะคะทำให้เอ่อการทำงานของร่างกายมันรวนไปหมด รวมถึงการรับรู้กลิ่น การรับรู้ความร้อน ซึ่งปกติงูใช้หาเหยื่อใช่ไหมคะ พอระบบพวกนี้มันเพี้ยนไปเนี่ย งูบางทีก็เข้าใจผิดค่ะ คิดว่าหางตัวเองที่มันกระดิกกระดิกอยู่น่ะเป็นเหยื่อเป็นอาหาร
อ๋อ เข้าใจผิดว่าหางเป็นเหยื่อ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทำตามสัญชาตญาณนักล่าเลย เริ่มไล่กัดแล้วก็กลืนหางตัวเองเข้าไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว
โห ฟังแล้วน่ากลัวนะครับ กลายเป็นว่าสัญชาตญาณการล่าที่ปกติช่วยให้รอดเนี่ย ดันมาทำร้ายตัวเองซะงั้น ถ้าช่วยไม่ทันนี่ก็คือบาดเจ็บหนักหรือตายได้เลย
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนเป็นวงจรที่น่าเศร้าเลย คือยิ่งเครียดก็ยิ่งสับสน ยิ่งสับสนก็ยิ่งกินหางตัวเอง
ครับ เป็นบทเรียนสำคัญเลยนะครับว่า สัญชาตญาณเองก็มีช่องโหว่หรือถูกปัจจัยภายนอกรบกวนจนกลายเป็นอันตรายได้เหมือนกัน
ทีนี้นอกเหนือจากปัญหาที่เกิดกับสัตว์ตัวเดียวแล้วนะคะ พฤติกรรมทางสังคมเนี่ยบางทีมันก็เป็นกับดักได้เหมือนกันค่ะ อย่างปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่า death spiral หรือวงกลมมรณะอะค่ะ
วงกลมมรณะชื่อฟังดูน่ากลัวจังเลยครับ มันเป็นยังไงครับ
ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือมดทหารหรือ Army Ants นะคะ มดพวกนี้ส่วนใหญ่เอ่อสายตาไม่ค่อยดี หรือบางทีก็ตาบอดไปเลย แล้วมันใช้วิธีเดินตามรอยฟีโรโมนที่เพื่อนตัวข้างหน้าทิ้งไว้ เป็นเหมือนเส้นนำทาง
ครับครับนึกภาพออก
ทีนี้ถ้าเกิดมีอะไรมาขวางทาง หรือว่าตัวนำฝูงเกิดเดินพลาด วนกลับมาเจอรอยเดิมของตัวเองเข้าโดยบังเอิญ มดตัวอื่น ๆ ที่ตามมาข้างหลัง ก็จะเดินตามรอยนั้นไปเรื่อย ๆ ค่ะ
เอ๊ะ แต่มันน่าจะรู้ตัวสิครับว่าเดินวนอยู่ที่เดิม ทำไมไม่หยุดหรือหาทางใหม่ล่ะครับ
ก็นั่นนะสิคะ มันมีสัญชาตญาณแรงมาก ที่จะต้องตามกลิ่นฟีโรโมนตัวหน้าเท่านั้น พอเริ่มเดินวนเป็นวงกลมใช่ไหมคะ รอยฟีโรโมนมันก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะโดนย่ำซ้ำๆ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับดักทางเคมี ที่ไม่มีมดตัวไหนกล้าแหกกฎออกมา หรืออาจจะแยกไม่ออกแล้วว่าควรไปทางไหน
เหมือนติดอยู่ในโปรแกรมของตัวเอง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ก็เดินตามกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็หมดแรงหรืออดอาหารตายกันไปทั้งวงเลย
โห ไม่น่าเชื่อเลย ระบบนำทางที่ปกติมันดีมาก ช่วยให้ทำงานเป็นทีมได้ กลายเป็นพาไปตายหมู่ซะงั้น แล้วเอ่อมีในสัตว์อื่นอีกไหมครับแบบนี้
มีรายงานคล้ายๆกันในฝูงแกะที่จีนด้วยค่ะ เคยมีคลิปไวรัลเลยนะคะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด เห็นแกะเป็นร้อยๆตัวเลยเดินวนเป็นวงกลมต่อเนื่องกันหลายวันเลยค่ะ
หลายวันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเขาก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเกิดจากหลาย ๆ อย่างรวมกันนะ ทั้งพฤติกรรมแบบตามฝูง herd behavior ที่เป็นธรรมชาติของแกะอยู่แล้ว บวกกับเอ่อความเครียดที่โดนขังอยู่ในที่แคบ ๆ นาน ๆ พอมันมีแกะบางตัวเริ่มเดินวน อาจจะเพราะเบื่อหรือเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่ ตัวอื่น ๆ ก็มองแล้วก็ทำตามไปเรื่อย ๆ จนหยุดไม่ได้
อ๋อ เหมือนพฤติกรรมเลียนแบบกันไปเรื่อย ๆ ในฝูง
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่า สัญชาตญาณทางสังคมอย่างการตามผู้นำหรือทำตามๆกันเนี่ยที่ปกติมันก็ช่วยให้รอดได้นะ แต่บางสถานการณ์มันก็มีบั๊กหรือข้อผิดพลาดที่นำไปสู่หายนะได้เหมือนกันค่ะ
ครับ น่าเศร้าจริง ๆ ครับ พอพูดถึงเรื่องการตายหมู่แบบนี้ หลายคนอาจจะนึกถึงหนูเลมิงส์นะครับ มันมีตำนานที่เล่ากันมานานมากว่า พอประชากรมันเยอะมากๆ เนี่ย มันจะพากันไปที่หน้าผา แล้วก็กระโดดลงทะเลฆ่าตัวตายหมู่ไปเลย อันนี้จริงเท็จยังไงครับ
อ๋อ ใช่เลยค่ะ ภาพจำเรื่องเลมมิงส์เนี่ยแข็งแรงมากจริง ๆ แต่เอ่อต้องขอย้ำตรงนี้เลยนะคะว่าความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะเลมมิงส์ไม่ได้มีพฤติกรรมฆ่าตัวตายหมู่โดยธรรมชาติเลยค่ะ เรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดที่เอ่อใหญ่มากๆเรื่องหนึ่งเลย
อ้าว เหรอครับ ไม่ใช่เหรอครับเนี่ย แล้วภาพที่เราเคยเห็น หรือเรื่องที่เคยได้ยินมันมาจากไหนล่ะครับทำไมคนถึงเชื่อกันเยอะขนาดนั้น
คือจริงๆ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการอพยพครั้งใหญ่ตามธรรมชาติค่ะ เวลาที่ประชากรเลมมิงส์มันเยอะมากๆ อาหารในพื้นที่เดิมมันก็จะไม่พอใช่ไหมคะ พวกมันก็เลยต้องอพยพเป็นฝูงใหญ่ ๆ เลย เพื่อไปหาแหล่งอาหารใหม่ ซึ่งการเดินทางไกลๆ แบบนี้มันก็ต้องผ่านภูมิประเทศที่เอ่ออันตรายมากๆ อย่างเช่น ต้องว่ายข้ามแม่น้ำกว้างๆ หรือว่าต้องผ่านแถวๆหน้าผาสูงชัน
อ๋อ หมายความว่าที่เราเห็นภาพมันตกหน้าผา หรือจมน้ำตายเยอะๆเนี่ย จริง ๆ คืออุบัติเหตุเหรอครับ เกิดตอนที่มันกำลังอพยพกันเยอะๆ เบียดเบียดกัน ไม่ใช่ว่ามันตั้งใจกระโดดลงไปเอง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความยากลำบากในการเดินทาง แล้วก็ความหนาแน่นของฝูงที่อาจจะผลักกันตกหรือเบียดกันตกไป ไม่ใช่การตั้งใจฆ่าตัวตายแน่นอนค่ะ ส่วนสาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้คนเชื่อเรื่องนี้กันฝังหัวมานานเนี่ย ต้องยกความผิดให้เอ่อสารคดีเรื่อง White Wilderness ของดิสนีย์ค่ะ ที่ออกมาช่วงปี หนึ่งเก้าห้าแปด โน่นเลย
สารคดีดิสนีย์เหรอครับ ดิสนีย์เนี่ยนะทำไมเหรอครับ
คือในสารคดีเรื่องนั้นนะคะ มันมีฉากที่ดังมากๆเลยเป็นภาพเลมมิงส์เยอะแยะไปหมด วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ตกจากหน้าผาลงทะเลไป แต่ว่าเอ่อตอนหลังถึงมีการเปิดเผยออกมานะคะว่าฉากนั้นน่ะเป็นการจัดฉากทั้งหมดเลย
จัดฉาก
ใช่ค่ะ ทีมงานเขาไปซื้อเลมมิงส์มาจากที่อื่นเลยนะคะ แล้วก็เอามาต้อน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 ให้มันวิ่งไปทางหน้าผา เพื่อให้ได้ภาพที่มันดูดราม่าน่าตื่นเต้น แล้วก็ตรงกับตำนานที่คนเขาเชื่อเชื่อกันอยู่แล้วนะคะ
เพื่อให้หนังมันดูน่าสนใจ กลายเป็นว่ากรณีเลมิงส์เนี่ยมันสอนเรื่องอิทธิพลของสื่อมากกว่านะ แล้วก็เรื่องการตีความธรรมชาติแบบผิดๆของมนุษย์เราเองซะอีก ไม่ใช่พฤติกรรมของสัตว์จริง ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ น่าเสียดายมากที่ภาพจำผิดๆ แต่มันทรงพลังมากเนี่ย ก็ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เลย
ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับว่าเรื่องเล่าหรือภาพในสื่อเนี่ยมันสร้างความเข้าใจผิดที่ฝังรากลึกได้นานจริง
เอาละค่ะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะคะ ไปดูพฤติกรรมการทำลายตัวเองอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะมีเป้าหมายชัดเจน หรือเป็นไปเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ไม่ใช่เกิดจากความสับสน หรืออุบัติเหตุหรือความเข้าใจผิด
ๆ โห น่าสนใจครับ เหมือนอยู่คนละขั้วกับเมื่อกี้เลย มีแบบไหนบ้างครับ
ตัวอย่างที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือมดระเบิดค่ะ exploding ants โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่ชื่อ Colobopsis explodens ที่เจอในแถบบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือเวลามดงานพวกเนี้ยเจอกับศัตรูที่มารุกรานรัง อย่างเช่นเอ่อแมงมุม หรือมดนักล่าชนิดอื่น มันจะมีวิธีป้องกันตัวแบบสุดยอดเลย คือยอมพลีชีพตัวเองค่ะ มันจะเกร็งกล้ามเนื้อท้องมากๆมากๆ จนผนังท้องมันแตกออกระเบิดออกมาเลย
ระเบิดตัวเองเลยเหรอครับ โอ้โห แล้วมันช่วยป้องกันรังได้ยังไงครับนั่น
พอตัวมันระเบิดออกนะคะ มันจะปล่อยสารเหนียวๆ แล้วก็มีพิษออกมาด้วย จากต่อมใหญ่ ๆ ในท้องนะคะ สารนี้มันก็จะพุ่งไปติดตัวศัตรูทำให้ศัตรูขยับไม่ได้ หรืออาจจะตายเพราะพิษไปเลย ตัวมดเองน่ะตายแน่นอน แต่ว่าการเสียสละแบบเนี้ยมันช่วยหยุดหรือว่าไล่ผู้บุกรุกไปได้ ปกป้องมดตัวอื่น ๆ ในรัง แล้วก็ปกป้องนางพญาด้วย ซึ่งสำคัญต่อการอยู่รอดของทั้งอาณานิคมเลยค่ะ
โอ้สุดยอดการเสียสละจริง ๆ ครับ เหมือนทหารหน่วยกล้าตายเลย มีในสัตว์อื่นอีกไหมครับ ที่คล้าย ๆ กันแบบนี้
มีในปลวกบางชนิดด้วยค่ะ โดยเฉพาะปลวกทหารที่แก่ๆหน่อยนะคะ ในบางสายพันธุ์เนี่ยมันจะมีกลไกคล้ายๆกัน คือมันจะมีต่อมพิเศษที่เก็บสารเคมีเหนียวๆหรือสารพิษเอาไว้ พอรังโดนโจมตี ปลวกแก่ๆพวกนี้ที่อาจจะสู้ไม่ค่อยไหวแล้ว ก็จะใช้ตัวเองเป็นด่านสุดท้ายเลยค่ะ คือบีบตัวเองให้ต่อมนั้นแตกออก ปล่อยสารเหนียวๆมาปิดทางเข้าอุโมงค์หรือพ่นใส่ศัตรูเลย บางทีก็คือติดตัวเองไปกับศัตรูเลยค่ะ เป็นการยอมตายเพื่อซื้อเวลาให้เพื่อนร่วมรังหนีไป
ฟังดูเป็นการอุทิศตัวมากๆเลยนะครับ และอย่างกรณีผึ้งงานล่ะครับ ที่เราได้ยินบ่อยๆว่าต่อยแล้วตาย อันนี้ถือเป็นกลุ่มนี้ด้วยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จัดอยู่ในกลุ่มนี้ได้เลย เวลาผึ้งงานต่อยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างคนเราหรือสัตว์อื่น ๆ ที่ผิวหนังมันหนาแล้วก็ยืดหยุ่นใช่ไหมคะ เหล็กในของผึ้งเนี่ยมันจะมีเงี่ยงเล็ก ๆ เหมือนตะขอ พอต่อยฝังเข้าไปแล้วเนี่ยมันดึงออกไม่ได้ง่าย ๆ พอผึ้งพยายามจะดึงตัวออกหรือบินหนี เหล็กในมันก็จะติดคาอยู่ที่ผิวหนัง แล้วมันก็จะดึงเอาส่วนปลายท้องของผึ้งรวมถึงถุงพิษแล้วก็อวัยวะภายในบางส่วนให้หลุดติดออกมาด้วยค่ะ
โอ้ บาดเจ็บขนาดนั้นก็คือตายสถานเดียวเลยสิครับสำหรับผึ้งตัวนั้น
ใช่ค่ะ ผึ้งจะตายในเวลาไม่นานหลังจากนั้นแน่นอน การต่อยของผึ้งงานเนี่ยก็เลยเป็นการกระทำครั้งสุดท้าย เป็นการสละชีพเพื่อปกป้องรัง ปกป้องตัวอ่อน ปกป้องราชินีจากภัยคุกคาม
พฤติกรรมพวกนี้ฟังดูมันขัดกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของตัวเองมากๆเลยนะครับ แต่ในทางชีววิทยามันมีคำอธิบายไหมครับว่าทำไมถึงเกิดขึ้นได้
มีค่ะ มีคำอธิบายทางวิวัฒนาการที่สำคัญมาก ๆ เลย คือแนวคิดเรื่อง kin selection หรือการคัดเลือกโดยญาติค่ะ แนวคิดนี้เขาบอกว่า พฤติกรรมที่ดูเหมือนเป็นการเสียสละตัวเองเนี่ย มันสามารถเกิดขึ้นแล้วก็ถูกส่งต่อทางวิวัฒนาการได้นะ ถ้าหากว่าการกระทำนั้นมันไปช่วยเพิ่มโอกาสรอด หรือโอกาสสืบพันธุ์ให้กับญาติพี่น้องของตัวเอง ซึ่งมียีนร่วมกันอยู่
อ๋อ หมายถึงถึงตัวเองจะตาย แต่ถ้าช่วยให้ญาติๆที่มียีนคล้ายๆกันรอดเยอะขึ้น มันก็ถือว่าคุ้มในทางวิวัฒนาการ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ในสังคมของแมลงสังคมอย่างมด ผึ้งปลวกเนี่ยสมาชิกส่วนใหญ่ในรังมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดใกล้ชิดกันมากๆ การที่ผึ้งงานตัวหนึ่งยอมตายเพื่อปกป้องรัง มันก็เท่ากับช่วยให้ยีนจำนวนมากที่อยู่ในตัวพี่ๆน้องๆของมัน รวมถึงราชินีที่เป็นแม่เนี่ยสามารถอยู่รอดแล้วก็สืบทอดต่อไปได้ มันเป็นประโยชน์ในระดับพันธุกรรมโดยรวมค่ะ แม้ว่าตัวมันเองจะเอ่อไม่รอดก็ตาม
ครับ พอได้ฟังทั้งหมดนี้แล้วก็ทำให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่าเอพฤติกรรมที่เราเรียกว่าการทำลายตัวเองในสัตว์เนี่ย มันมีที่มาที่ไปเออหลากหลายรูปแบบมากๆเลย ตั้งแต่เป็นผลจากความเครียดความสับสน ระบบในร่างกายทำงานผิดพลาด อย่างงูกินหางตัวเอง
ใช่ค่ะ หรือไปจนถึงความผิดพลาดของระบบสังคมที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมหมู่อย่างวงกลมมรณะของมด หรือแกะ อันนั้นก็เกิดจากสัญชาตญาณสังคมที่มันทำงานผิดพลาดไปในบางสถานการณ์
ครับ รวมถึงกรณีที่เอ่อจริง ๆ แล้วเกิดจากความเข้าใจผิดของคนเราเอง ที่ไปตีความผิดๆอย่างเรื่องเลมมิงส์ที่แท้จริงเป็นอุบัติเหตุตอนอพยพ
และสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ดูเหมือนทำลายตัวเอง แต่จริง ๆ คือการเสียสละอย่างมีเป้าหมายเพื่อปกป้องกลุ่ม ปกป้องสายเลือด ซึ่งมีคำอธิบายทางวิวัฒนาการอย่าง kin selection รองรับ อย่างมดระเบิด ปลวกหรือผึ้ง
เรื่องราวพวกนี้มันชี้ให้เห็นความซับซ้อนของธรรมชาติมาก ๆ เลยนะครับ ว่าสัญชาตญาณเนี่ยที่วิวัฒนาการมาเพื่อให้อยู่รอด มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป มันถูกรบกวนได้ มีจุดบกพร่องได้ จนนำไปสู่หายนะได้เหมือนกัน
ในขณะเดียวกัน วิวัฒนาการก็ผลักดันให้เกิดพฤติกรรมที่ดูสุดโต่ง อย่างการสละชีพเพื่อส่วนรวมได้ ถ้ามันให้ประโยชน์ในภาพรวมทางพันธุกรรม มันแสดงให้เห็นว่าเส้นแบ่งระหว่างกลไกการอยู่รอด กับเส้นทางสู่ความตายเนี่ย มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะคะ แล้วบางทีมันก็บางมากๆด้วย
ครับ แต่เป็นเอ่อหนึ่งในแง่มุมที่น่าทึ่งของกลไกธรรมชาติเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนว่าชีวิตในโลกธรรมชาติน่ะ มันเต็มไปด้วยความย้อนแย้ง ความเปราะบาง แล้วก็กลยุทธ์ที่เราอาจจะคาดไม่ถึง มันมีความงามในความโหดร้ายนั้นอยู่เสมอ ซึ่งเราอาจจะเอ่อไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดด้วยมุมมองของมนุษย์อย่างเดียวก็ได้ค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวการสำรวจพฤติกรรมทำลายตัวเองในโลกของสัตว์ ที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ หวังว่าจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความซับซ้อนอันน่าพิศวงของธรรมชาตินะครับ
ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ดาด้ามีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะคะ คือถ้าพฤติกรรมที่ดูเหมือนทำลายตัวเองพวกนี้ ทั้งที่เกิดจากความผิดพลาด และที่เกิดจากความตั้งใจเสียสละเนี่ย มันล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกลไกธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ แล้วมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับนิยามของคำว่าการอยู่รอดที่แท้จริงกันแน่คะ บางทีนะคะ การอยู่รอดในความหมายของธรรมชาติ อาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่ชีวิตของแต่ละตัวแต่ละปัจเจกเสมอไปก็ได้ค่ะ
หากคุณชอบคลิปโปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระ Podcast ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ